พี่น้องนะครับ มาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ เช้าวันเสาร์นะครับ พี่น้องเนาะ เช้าวันเสาร์นะครับ กำลังสิย่างนะครับ พางัวพาสองกินหญ้าตามปกติ เช้าวันเสาร์มื้อนี้นะครับ หยิบมาฝากคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ กับบรรยากาศบ้านๆ ชีวิตบ้านๆ เฮานะครับ เป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ทางบ้านอากาศหนาวบ่เนาะนะครับ ตื่นมาได้หยังกินข้าวเช้าเนาะนะครับเนาะ บางทีตื่นมาก็ต้อง อันดับแรกก็ต้องล้างหน้านะครับ แปรงฟันนะครับ กินกาแฟนะครับ นึ่งข้าวนึ่งปลา หากับข้าวกับปลากิน ไปการในงานในช่วงเช้าๆ นะครับ ทักทายพ่อแม่พี่น้องเด้อนะครับ ในช่วงเช้าๆ เหมือนเดิมนะครับ เลี้ยงงัวคือเก่านะครับ พางัวขึ้นไปเล็มหญ้ากินหญ้าตามปกติ เวลาปกตินะครับ มื้อนี้วันเสาร์นะครับพี่น้อง ไปลูกไป ไป ไป เลาะไป เลาะไป ทาง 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 ไป ทางเลยไป เร็ว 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 สิงหานะครับ กันยาอยู่พุ้นนะครับ ผู้มักแท้นะครับ เครือนี่ครับ ย่างเลาะไปเพื่อสิฮอดนะครับเนาะ ไป ไป ทาง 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 ไป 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 ทางเลยลูก ไป เบิก ไปเร็ว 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 เล็มหญ้านี่เนาะ หม่องใดมักนี่เล็มนั่นแหละครับ เครือนี่มักขนาดนะ ก็ทักทายพ่อแม่พี่น้องนะครับ ทักทายทุกบ้านทุกกำลังใจนะครับ ที่เข้ามารับชม เข้ามาติดตามคอมเมนต์นะครับ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ พี่น้องเนาะ สู้ๆ กันไปนะครับ อากาศก็หนาวแน่นะครับเนาะ อากาศก็หนาวแน่นะครับ ไปลูกไป ไป ทางเลยลูก สิงหา ไปลูกไป ทาง ทาง ไป เร็ว เร็ว ทาง ทาง ไป ไป แซบแล้วบ่อยากไปนะครับ อยู่หม่องนี้ละนะ เกี่ยวตบตบตบ ไปลูกไป ทาง ทางเลย ทางเลย ไป ไป เลาะขึ้นไป เลาะขึ้นไป ทาง ทาง ทางเด้อ ทางเด้อ นะครับ ทักทายพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่เข้ามานะครับ รับชมให้กำลังใจนะครับ ไปลูกไป กับบรรยากาศเลี้ยงงัวนะครับ กำลังไล่งัว สองสาวเพิ่นขึ้นไปนะครับ กินหญ้าปกตินะครับ เวลาปกตินั่นแหละนะครับ กับบรรยากาศชีวิตบ้านๆเฮานะครับ บรรยากาศนะครับ ข้างๆก็เป็นสวนมันเขาเจ้านะครับ สวนมันสวนยางแน่นะครับ สวนยาง สวนยาง สวนมันนะครับ กับชีวิตบ้านๆเฮานะครับผม ไป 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 ห่างลูก เลาะไป เลาะไป เลาะไปนะครับ ทาง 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 สู้ๆ เป็นกำลังใจให้นะพี่น้องนะ สู้ๆ นะครับ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ครับผมก็บ่มีหยังหลายนะครับพี่น้อง ก็หยิบมาฝากบรรยากาศแบบนี้เป็นประจำนะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าๆแน่ ไม่ว่าจะเป็นช่วงแลงๆแน่นะครับ ไป ไป ทาง ทาง ไปลูก ไป ไป ทาง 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 ไป ทาง ทางเลย ทางเลย เลาะขึ้นไปลูก ไป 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 ไปเร็ว ไปเร็ว กับภาพบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศบ้านๆเฮานี่แหละนะครับ อากาศตอนเช้าๆก็เย็นสบายนะครับเนาะ อากาศ มื้อนี้ก็ดูก็เบิ่งน่าสิ 14 องศานะครับ ที่บ้านผมนะ อากาศนะครับ ทางบ้านพี่น้องจักองศาเนาะนะครับเนาะ ก็ทักทายเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ทักทายได้นะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ แล้วก็ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตามรับชมให้กำลังใจในทุกคลิป ในทุกรูปภาพข้อความนะครับ ก็ขอให้ปังๆ ทุกบ้านเด้อครับเนาะ ปังๆ เฮงๆ สู้ๆ นะครับ ขยันอดทน สู้ทำทุกวันนะครับ ก็สิประสบความสำเร็จเองนะพี่น้องเนาะ ก็มีท้อบ่ มีนะครับ ผู้เว้านี่ก็มีท้ออยู่ ก็สู้นะครับ สู้นะครับ สู้ๆ กันไปนะครับ เฮาเฮ็ดแล้ว เฮาก็ต้องสู้นะครับ เอาตามความสามารถเนาะพี่น้องเนาะ เอาตามความสามารถของเฮานะครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเจอคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย